สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นเลาะๆบ้านนะคะ ตอนบ่ายๆสักประมาณ สามสี่ โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวไปดูซิว่ารอบๆบ้านป้าจะมีอะไรบ้างนะคะ แต่แถวบ้านป้านี่จะทำบ้านด้วยอิฐมอญนะคะ บรรยากาศมันก็จะเงียบๆหน่อยเพราะคนเขาอยู่ในบ้านวันอาทิตย์นะคะ สวัสดีค่ะ ยามเย็น ตอนนี้ประมาณสามโมงเย็นนะคะ แถวบ้านป้าอ้อมนะคะ เดี๋ยวมาเดินดูบรรยากาศสามโมงเย็นนี้ก็มืดละ นะคะ อย่าไปชม บรรยากาศยามเย็นแถวบ้านป้าอ้อมนะคะ ดูบรรยากาศบ้านนะคะ บ้านนี้ก็ ดอกไม้นี่ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย บรรยากาศมันจะเงียบหน่อยยามเย็นนะคะ ไม่รู้เดินแล้วมันจะสะเทือนไหมเนี่ย วันนี้ บ้านมันจะเรียบง่ายหน่อยนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ไง สี่โมงเดี๋ยวนี้มันมันเย็นแล้ว บ้านสไตล์ประเทศอังกฤษมันก็จะเรียบง่าย อันนี้แถวบ้านป้าเองนะคะ บ้านมันก็สไตล์แบบเรียบๆ ไม่ต้องทาสีนะคะ กี่ปีก็ไม่ต้องทาสี อันนี้ก็ หลังนี้ก็หลายร้อยปีนะคะ อยู่กันอย่างเงียบเลยวันอาทิตย์นะคะ ดอกไม้หน้าหนาวนะคะ ดอกไม้ ใบไม้กำลังร่วงนะคะ ดูสีดอกไม้ ใบไม้สวยมาก ดอกกุหลาบเล็กๆแต่สวยดีจังเลย สีมันสวย ตรงนี้ก็เป็นบ้านป้าเองนะคะ อากาศมันชื้น ตอนนี้มันอากาศหนาว
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ
ดอกอันนี้มันยังไม่ยอมโรยเลยเนี่ย แต่พูดถึงว่าชั้นสวยมากเลยนะ ดูดูดู จับจีบได้สวยมากเลยนะคะ